ครับวันนี้เราจะมาดูการใช้ Photoshop สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในเมนูเครื่องมือที่ชื่อว่า generative expand นะครับ เป็นการขยายข้างนะครับ จากภาพนี้นะครับ ด้านข้างมันจะแคบนะครับ เราก็จะทำการขยายข้าง เป็นภาพที่แต่งจากข้างนอกมาแล้วนะครับ ก็ทำการขยายนะครับ แล้วก็ enter นะครับ สั่ง enter เลยนะครับใช้คำสั่ง generate นะครับ ก็ทำการ generate เลยนะครับ ก็จะได้ออกมานะครับ ตามที่เราต้องการขยายข้างนะครับ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพตึกนะครับ เราลองดูตึกนะครับ แล้วก็มีแม่น้ำน้ำอยู่ตรงกลางนะครับทำการขยายข้างนะครับ ขยายบนนะครับ แล้วก็ทำการ generate นะครับ ก็จะได้ออกมานะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอา เอ ไอ ให้เรามาสั่งภาพนะครับ ให้เลือกเอานะครับ ให้เราเลือกเอาต่อไปทีนี้เราจะลองมาใช้คำสั่งในการพิมพ์นะครับ เพื่อที่จะตัวนี้เราจะเพิ่มเป็นนกบินนะครับ ให้ตัวใหญ่หน่อยนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ทำการ generate นะครับ นกบินก็จะได้นกออกมานะครับ ก็เลือกได้สามตัวเหมือนกันนะครับทีนี้ตรงนี้เราจะมาดู ตรงนี้เราจะใส่รถยนต์สีแดงลงไปนะครับ อยากได้คันขนาดนั้นแล้วก็ทำพื้นที่นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับก็ได้รถออกมาแล้วนะครับ รถออกมารถสีแดงทีนี้เราจะนกบินอีกนะครับ แต่เอาตัวเล็กหน่อยตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มพื้นที่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์นกบินนะครับก็จะได้นกบินออกมานะครับ อันนี้เป็นง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ทำให้เราง่ายขึ้นครับ ขอบคุณครับ